ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับ Facebook นะครับ Facebook โดนปิดกั้นการมองเห็นนะครับ Facebook โดนปิดกั้นการมองเห็น เป็นประมาณไหนนะครับอาการมันจะเป็นอย่างไรนะครับ Facebook โดนปิดกั้นการมองเห็นก็หมายความว่านะครับ สมมุติว่านะครับเราโพสต์ไปนะครับเราโพสต์ไปทุกทีมีคนติดตามหรือคนกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นพันเป็นหมื่นนะครับแต่มาวันนี้นะครับเราโพสต์ไป ทำไมไม่ค่อยมีคนกดถูกใจเลยนะครับทำไมไม่ค่อยมีคนเห็นเลยไม่ค่อยมีคน คอมเมนต์เลยประมาณนี้นะครับแล้วเราจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากที่เราเอา Facebook ของเรานะครับไปโพสต์ขายของนะครับประมาณนั้นอาจจะทำผิดกฎนะครับผิดกฎอะไรบางอย่างนะครับ วิธีแก้ไขอย่างไรนะครับวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆไปที่ Facebook นะครับกดเข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ กดเข้าไปที่ Facebook นะครับพอมาที่ Facebook เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆไปที่ ขีด3ขีดมุมบนขวามือนะครับกดเข้าไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือนะครับแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับไปเร็วๆนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับไปที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆมองหาคำว่าการตั้งค่านะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วครับแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนลงไปข้างล่างอีกเช่นเคยนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มองหานะครับมองหาคำว่าการตั้งค่าสตอรี่นั่นเองนะครับการตั้งค่าสตอรี่นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปที่การตั้งค่าสตอรี่นะครับ พอมาหน้านี้นะครับพอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆมาที่หัวข้อนี้นะครับความเป็นส่วนตัวของสตอรี่นะครับความเป็นส่วนตัวของสตอรี่นั่นเองนะครับ กดเข้าไปนะครับที่ความเป็นส่วนตัวของสตอรี่นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มี จุดๆอยู่ตรงกำหนดเองนะครับให้เพื่อนๆนะครับเปลี่ยนจุดนี้ให้มาอยู่ที่สาธารณะนะครับ เปลี่ยนจุดนี้ให้มาอยู่ที่สาธารณะแบบนี้นะครับแล้วก็กดเปลี่ยนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยู่ที่สาธารณะแล้วนะครับ อยู่ที่สาธารณะแล้วนะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนมากดกำหนดเองก่อนนะครับ กดกำหนดเองเสร็จปุ๊บนะครับค่อยกลับมากด สาธารณะนั่นเองนะครับพอกดได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้นะครับให้มันเป็นหน้าแบบนี้นะครับปุ๊บ แล้วเราก็กด เลื่อนที่มันทิ้งไปนะครับเลื่อนมันทิ้งไปแบบนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับเพื่อนๆปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ พอปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่เสร็จปุ๊บนะครับอย่าเพิ่งเข้า Facebook นะครับอย่าเพิ่งเข้า Facebook นะครับให้เพื่อนๆไปที่ การตั้งค่าในมือถือของเราซะก่อนนะครับการตั้งค่านะครับ กดไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆมาที่คำว่าแอปนะครับ แอปนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่ไม่มีคำว่าแอปตรงนี้ให้ไปที่คำว่า เกี่ยวกับระบบนะครับหรือจัดการระบบนั่นเองนะครับหรืออาจจะเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับแล้วแต่รุ่นนะครับไปหาคำว่าแอปนั่นเองนะครับกดเข้าไปที่คำว่าแอปนะครับ พอมาที่คำว่าแอปเสร็จปุ๊บนะครับบางรุ่นก็จะมีขึ้นมาเลยนะครับแต่บางรุ่นก็จะมีให้กดคำว่าแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับกดไปที่แอปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับก็จะต้องไปหาคำว่า Facebook นะครับเลื่อนลงไปนะครับหาคำว่า Facebook ของเรานะครับ อยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วนี่นะครับ Facebook กดไปที่คำว่า Facebook นะครับแล้วเพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ การใช้ข้อมูล บางคนก็อาจจะอยู่ที่การเก็บข้อมูลแบบนี้นะครับแต่ของนายช่างจนอยู่ที่การเก็บข้อมูลนะครับ กดเข้าไปที่ การเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับล้างแคชนะครับ กดไปเลยนะครับล้างแคชนะครับ ปุ๊บนะครับ กดล้างแคชเสร็จปุ๊บให้กด ออกไปนะครับแล้วก็ปัดทิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับแล้วก็เข้า Facebook นะครับ เข้า Facebook แล้วโพสต์ลองดูนะครับ อาจจะใช้เวลาโพสต์ประมาณสัก2วันนะครับวันนี้เราปลด นะครับเราปลดได้แบบนี้เราทิ้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับ แล้ว พรุ่งนี้เราค่อยเข้า Facebook นะแล้วเราเข้าไปโพสต์ดู ว่า จะมาหรือเปล่านะครับคนจะมองเห็นอยู่หรือเปล่านะครับถ้ายังไม่เห็นอีกนะครับเพื่อนๆกลับไป ทำตั้งแต่วิธีแรกนะครับที่นายช่างจนบอกนะครับ จนมาถึงวิธี เข้าไปที่การตั้งค่านะครับจนมาถึงวิธีเข้าการตั้งค่าแล้วไปหา แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เลื่อนหา แอป Facebook ใช่ไหมครับวิธีสุดท้าย เข้าไปที่แอป Facebook นะครับแล้วมาที่เก็บข้อมูลนะครับ รอบแรกนะครับ นายช่างจนบอกให้แค่ล้าง cache ใช่ไหมครับ เราไปที่ Facebook นะครับ ไปที่จัดการ story นะครับ แล้วก็ไปติ๊ก ให้เป็นสาธารณะ ถ้าใครเป็นที่สาธารณะให้ติ๊กส่วนตัวก่อน แล้วค่อยเป็นสาธารณะ แล้วก็ปัดออกไปปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ แล้วเข้ามาตรงนี้ แล้วเข้ามาล้าง cache นะครับ แต่ ก็ยังไม่ได้อีกนะครับ ถ้าทำแบบนั้นแล้วยังไม่ได้นะครับ ต้องล้างข้อมูลด้วยนะครับ ทำวิธีแรกแล้วยังไม่ให้เราอีกนะครับ ก็ลองวิธีที่ 2 ขั้นเด็ดขาดนะครับ ก็คือ ล้าง cache เสร็จนะครับ ไปทำตั้งแต่แรกนะครับ ไปที่ Facebook ตั้งค่า Facebook เสร็จเรียบร้อย มาล้าง cache เสร็จให้ล้างข้อมูลด้วยนั่นเองนะครับ เราล้างข้อมูลนี้นะครับ การล้างข้อมูลตัวนี้นะครับ มีความสำคัญอย่างไรและ เรา จะ แก้ไขได้อย่างไรนะครับ การล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ มีข้อระวังก็คือว่านะครับ ล้างข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ เราจะต้องล็อกอิน Facebook ใหม่นั่นเองนะครับ มีความเสี่ยงแบบไหนก็คือ เวลาเราลืมรหัสผ่านแล้วก็อีเมลนั่นเองนะครับสำหรับใครที่จำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งล้างนะครับ อย่าเพิ่งล้างนะครับ ไปดูวิธีดูรหัสผ่าน Facebook มาซะก่อนนะครับ แล้วก็จดไว้แล้วก็จำไว้ให้ดีนั่นเองนะครับ แล้วค่อยมาล้างนะครับ ถ้าล้างไปแล้วจำไม่ได้ก็เข้าใช้ไม่ได้เลยทีนี้นะครับ ก็ปัญหา ก็จะ ใหญ่กว่าเดิมนั่นเองนะครับ ให้จำได้ก่อนค่อยมาล้างนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แต่ส่วนมากนะครับที่นายช่างจนแนะนำไปนะครับ จะจบที่การล้าง cache นะครับ ไปตั้งค่า Facebook นะครับ แล้วก็ไป ตั้งค่า Story นะครับ แล้วก็มาที่ล้าง cache ตรงนี้นะครับ ส่วนมากจะหายนะครับ แต่ก็มีส่วนน้อยนะครับที่จำเป็นต้องมาล้างข้อมูลนะครับ ก็เพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ นะครับโดน Facebook ปิดกั้นการมองเห็นก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ